หลังคาโรงรถอลูมิเนียม ShinkoLite คุณภาพ หลังคาโรงรถโครงอลูมิเนียม ShinkoLite โดยทีมงาน KUNNAPAB นวัตกรรมใหม่ใช้โครงอลูมิเนียม ติดตั้งแบบซ่อนสกรู ดูเรียบร้อย สวยงามมากขึ้นกว่าโครงเหล็ก ดูลงตัวกับที่พักอาศัยอย่างกลมกลืน สีของโครงหลังคาอลูมิเนียมดูเนียน เนื่องจากเป็นการพ่นสีมาจากโรงงาน ซึ่งต่างจากโครงเหล็กที่ต้องมาพ่นสีหน้างาน โครงอลูมิเนียมมีน้ำหนักเบากว่าโครงเหล็กถึงสองเท่า และหมดกังวลเรื่องสนิมไปได้เลย โครงอลูมิเนียมเสริมความแข็งแรงโดยเหล็กชุบกัลวาไนซ์ ติดตั้งพร้อมกับ ShinkoLite แผ่นอะคริลิกคุณภาพสูงจาก scg มีผิวเรียบมันวาว สวยงามในสไตล์โมเดิร์น ใช้งานได้ยาวนานกว่า สิบ ปี สนใจดูข้อมูลเพิ่มเติมสามารถ search คำว่า ShinkoLite KUNNAPAB ใน Google หรือติดต่อทีมงานโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ หรือแอดไลน์แอด KUNNAPAB